ละครจบแต่บทเพนนียังปังไม่จบสาวลีน่าลลินาสร้างภาพจำความร้ายของเด็กสาวผมหยิกฟู ในละครโลกหมุนรอบเธอ จนติดตาคนดูแต่งานนี้ยังติดใจคนแสดงด้วย โดยมาเปิดใจกับสีสันบันเทิงว่าบทเพนนีปังที่สุด เรียกว่าแจ้งเกิดได้เลย ได้เปลี่ยนมุมมองได้ทำการแสดงใหม่ๆ ชอบบทท้าทายแบบนี้และยังมีบทร้ายต่อเนื่องในสต็อกอีก หลังจากนี้ขอเคลียร์ทางไว้ให้แสบน้อยเดินรัดๆชัดๆด้วย แต่ใครอยากเห็นบทเรียบร้อยเก็บคองอข่าวสาวลีน่าก็พร้อมจัดให้ค่ะ
ก็ปังนะถือว่าปังเลยแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นยิ่งใน TikTok อะไรเงี้ยคนก็แบบพูดถึงเยอะมากมาคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยใช่เพนนีไหมคะอะไรเงี้ยด้วยความที่ในเรื่องเราแบบผมหยิกด้วยเป็นที่จดจำนิดนึง ก็ติดใจนะคะตามจริงนะมีเล่นร้ายด้วยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแม่เลี้ยง มันก็มีความ challenging ดีจากที่เมื่อก่อนเราจะได้รับบทแต่แบบเป็นคุณหนูสายหวานโดนกระทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พลิกบทมาเล่นอะไรที่แบบเราต้องเป็นฝ่ายกระทำบ้างก็สนุกดีค่ะ ชอบทั้งสองบทนะหนูว่าบทแสนดีก็สนุกในอีกแบบหนึ่งก็ได้ทั้งคู่เลยค่ะส่วนเราปังก็ปังนะส่วนเราละคร on พอดีเลยค่ะ ก็เลยปังเลย